ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมพบกับผมอีกแล้วนะฮะ BETFLIX LIVE นะครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเกมของค็อกเทลกันดีกว่านะฮะมีทุนมา 8,000 บาทนะครับผม มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ BETFLIX LIVE ด้วยแล้วกันนะครับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ ซื้อไปเลยนะฮะคงเหลือไว้500นี่ครับ อุ้ยวายสี่แถวอย่างนี้สวยครับผม โอ้โหบึ้ม โอ้ดอกเดียวเกือบคืน นะครับผมมีเคโอ้ยเคแถวแรกไม่มาวะ โอ้คืนเลยนะฮะ บั้งเดียวเลยนะครับผมนะฮะเกือบคืนทุนนะครับ คิวหนึ่ง เพิ่มเราหรือเปล่า ไม่ลงนะฮะ อ้าว10มาสวยครับผมคิวต่อครับ ป้าบให้ สวยอะไรต่อโอ้โห ไหลคู่เดียวยาวดิ โอ้เบาเกินนะครับผมยังไม่ถึงทุนเลยนะฮะยังไม่ถึงทุนเลยนะฮะ นะครับผม โอ้โหหวาแค่ช่วงแรกนะครับผมหลังๆมาแม่งเกลือว่ะ โอ้โหดอกสุดท้ายช่วยชีวิต นะครับ ไม้นี่มาเฉยนะครับ บ่นไม่ได้เลยนะฮะ ก็แตกเฉยเลยนะครับพี่น้องแตกมา 13,000 นะครับผมไม้แรกนะฮะไปต่อครับผมเป็น400ครับ มา เข้าให้หน่อยไหวคู่ครับผมอุ้ยสวยครับผมป้าบมาให้อีกโอ้โหดอกนี้ 7,000 เฮ้ยแม่งมาดีว่ะ ขอพี่เกมไป400หน่อย หรือวายคู่อีกสักรอบสองรอบสิ อย่างนี้ไหลสวยครับ โอ้ไหลโคตรดีครับพี่น้องดูเอาฮะ โอ้ยเสียดาย ทุน 8,000 นะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็ 24,000 แล้ว ไหลโคตรดีอ่ะเนี่ยครับผม มันว่ะอย่างนี้มันเลยฮะ เฮ้ยมาแล้วฟรีเกม ตุ๊บ ตุ๊บโอ้โหเสียดาย ใช้กับอะไรโอ้ ไม่ได้ใช้เนี่ยครับผม เงียบกิ๊บเลยทีนี้ฮะเอาแล้วครับเริ่มเงียบแล้วฮะ เริ่มเงียบเดี๋ยวผมว่าผมต้องกระชากแล้วแหละนะครับ Q1 โอ้โห Q1 ไม่มา โอเคเอาสวยครับ เอาไหลต่อเนื่องครับผม10ไหลต่อครับ ปึ๊บก็ให้ ปั๊ม โอ้ ไหลๆหน่อยเฮ้ยไหลๆหน่อยเว้ย อุ้ยเกือบเข้า ขอเข้าฟรีเบส400สักหน่อยไม่ได้เลยไงนะครับผม มาแม่ฮัลโหลพงพงโอ้โหยังอีกเหรอ เกินไปนะครับผม ไปมาเริ่มจะกลับสู่ขีดแล้วนะ <laughs> โอ้เล่นไปเล่นมาเนี่ยนี่ครับผม ไหลหน่อยเพื่อน ไปมาเริ่มจะติดลบแล้วครับ ล้อเล่นนะฮะยังกำไรอยู่นะครับผมยังกำไรอยู่นะฮะ วายคู่อย่างนี้แหละสวยบึ้มเข้าไปผม6 8,000ดีกว่าโอ้สวยครับผม แม่แล้วได้ดอกอย่างเงี้ย 2-3 ดอกติดๆนะสวยเลยครับผม แม่เสียดายเลยฮะพี่เกมไม่ค่อยอยากจะเอ้าเข้าเฉยนะครับผมมาทีละ2ตัวเฮ้ยเอาดิครับ เอาดิฮะฟรีเบส400ครับ บึ้มเข้าไปครับผมเอาสวยดีฮะ เอางี้บันเทิงดีครับผม พูดถึงฟรีเกมมาเฉยเลยว่ะ โอ้วายคู่มาอีกแล้ว ป้าบก็ให้อีก 4,000 ครับ อะไรต่อโอ้โหมาทีละคู่นะฮะไม่มาทีละ 3-4 แถวนะครับผมโอ้คูณ10 7,000 ครับผม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมนะฮะ แต่โคตรมันน่ะนะครับผม 4หมุนสุดท้าย 3 2 ไม่น่าจ่ายแล้วนะฮะน่าจะจบแค่นี้นะครับผมโหจ่ายเบาเกินนะครับผม ก็โอเคแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมีทุนมา 8,000 บาทนะฮะก็แตกมา 42,000 กว่าบาทนะครับผมกำไรเน้นๆนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ BETFLIX LIVE ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีครับ